จออูจู จูไม้เอก จู จูไม้โท จู้ จูไม้ตรี จู๊ จูไม้จัตวา จู๋ ตาจู๊แกจู่มาจู้จี้กะตาจู๋ จอเอเจ เจไม้เอก เจ่ เจไม้โท เจ้ เจไม้ตรี เจ๊ เจไม้จัตวา เจ๋ เจ๊จ๋า ตาจู๋แกจู้จี้กะตาจู๋ จอแอแจ แจไม้เอก แจ่ แจไม้โท แจ้ แจไม้ตรี แจ๊ แจไม้จัตวา แจ๋ ไก่แจ้ตัวแจ้แจ้ ไก่อูตี ไก่แจ้ จอเอาเจา เจาไม้เอก เจ้า เจาไม้โท เจ้า เจาไม้ตรี เจ๊า เจาไม้จัตวา เจ๋า เจ้ามีวาจาดี เจ้าก็จะดีนะจ๊ะ ดออือดือ ดือไม้เอก ดือ ดือไม้โท ดื้อ ดือไม้ตรี ดื๊อ ดือไม้จัตวา ดื๋อ เจ้าดื้อ เจ้าละดื้อเสียเถอะ ดอไอได ไดไม้เอก ได่ ไดไม้โท ด้าย ไดไม้ตรี ได๊ ไดไม้จัตวา ได๋ เจ้าละดื้อได้ เจ้าก็จะได้ดี ตออตอ ตอไม้เอก ตอ ตอไม้โท ต้อ ตอไม้ตรี ต๊อ ตอไม้จัตวา ต๋อ ตาต๊อต่อเรือกะตาต่อ ตออูตู ตูไม้เอก ตู่ ตูไม้โท ตู้ ตูไม้ตรี ตุ๊ ตูไม้จัตวา ตู๋ ตาตู๋แกต่อตู้ได้กี่ใบ ตอแอแต แตไม้เอก แต่ แตไม้โท แต้ แตไม้ตรี แต๊ แตไม้จัตวา แต๋ ขะแต่แบมือ แต่แต่เขามาแต่นา ตอไอไต ไตไม้เอก ไต่ ไตไม้โท ไต้ ไตไม้ตรี ไต๊ ไตไม้จัตวา ไต๋ ปูไต่มา เขาก็เอาไต้จ่อปู ตอไอไต ไตไม้เอก ไต่ ไตไม้โท ไต้ ไตไม้ตรี ไต๊ ไตไม้จัตวา ไต๋ ตาตู้ตัวอะไรไต่มาใต้ตู้ ตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า เตาไม้โทเต้า เตาไม้ตรีเต๊า เตาไม้จัตตวาเต๋า เต่าทะเลมีขา แปแปสี่ขา ตออำตำ ตำไม้เอกตำ ตำไม้โทตั้ม ตำไม้ตรีต๊ำ ตำไม้จัตตวาต๋ำ ตัวเราต่ำ เราก็หาวิชาต่อได้ ตออาเอีย เตีย เตียไม้เอก เตี่ย เตียไม้โท เตี้ย เตียไม้ตรี เต๊ยะ เตียไม้จัตตวา เตี๋ย อาเตี่ย เตี่ยอาตี๋ตัวแกเตี้ย บออบอ บอไม้เอก บ่อ บอไม้โท บ้อ บอไม้ตรี บ๊อ บอไม้จัตตวา บ๋อ ตาบอปะตา บอในบ่อเต่า